วินาทีที่จอร์แดนพิกฟอร์ดเซฟลูกจุดโทษของจอร์จินโญ่มันปลุกความหวังให้กับสาวกทีมชาติอังกฤษได้มีโอกาสกลับสู่เกมยิงจุดโทษเพื่อต่อลมหายใจในการคว้าแชมป์แต่ทันใดนั้นนะครับคนที่ห้าคนสุดท้ายของทัพสิงโตคำรามกลับมีเด็กผู้ชายบ้าบินอายุสิบเก้าปีคนหนึ่งถือลูกบอลมาวางตรงจุดสิบสองหลาไม่มีใครคาดคิดว่าแกเรตเซาเกตที่มีนักเตะชั้นนำให้เลือกใช้เต็มมือจะส่งชื่อบูกาโยซาก้าลงมาสังหารจุดโทษเป็นคนสุดท้ายซึ่งสำคัญนะครับนั่นคือความแบกความหวังของแฟนอังกฤษทั้งประเทศทั่วทุกมุมโลกโดยโจทย์ที่เด็กสิบเก้าต้องแบกภาระอันหนักอึ้งไว้บนบ่านั่นคือไม่เข้าแพ้ทันทีแม้ว่าสังเวียนจะเป็นเวมบลีย์แต่เต็มไปด้วยแฟนบอลสิงโตคำรามที่เดินทางมามืดฟ้ามัวดินแต่กระนั้นนะครับไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงความกดดันไปได้เพราะไม่ใช่โจทย์ต้องยิงให้เข้าเพียงอย่างเดียวแต่ทว่าคู่แข่งตรงหน้าแม่งเป็นประการยักษ์แห่งอสูรีจาลุจิดอนนารุมาผู้โชว์เซฟจุดโทษจาดอนซานโชก่อนหน้าจะมาถึงซาก้าและเมื่อความกดดันเหล่านั้นนะครับถาโถมเข้ามาเด็กวัยสิบเก้าปีไม่อาจจะแบกรับมันได้เขาเลือกยิงขวามือตัวเองก่อนจะไปติดเซฟดอนนารุมาที่พุ่งถูกทางปัดได้เต็มไม้เต็มมือและหลังจากวินาทีนั้นอิตาลีก็คว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ไปครองได้ทันทีนาทีนั้นนะครับขุนพลทีมชาติอิตาลีวิ่งดีใจกันอย่างบ้าคลั่งทุกคนไปรุมสวมกอดจีโจ้ฮีโร่คนสำคัญแต่ตัดภาพมาอีกภาพนะครับผมน้ำตาจากเด็กหนุ่มวัยสิบเก้าปีกำลังรินไหลหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความบอบช้ำเมื่อมีไหล่ของพี่ๆเข้ามาปลอบก็ไม่อาจจะกลั้นความเสียใจไว้ได้อีกต่อไปแล้วซึ่งหลังจบเกมนะครับมีหลายคนที่เข้าอกเข้าใจออกมายกย่องความกล้าหาญของซาก้าที่บ้าบินกล้าออกไปยิงจุดโทษคนสุดท้ายทางทางสถานการณ์นะครับมันบีบหัวใจหลายคนชื่นชมบอกว่าทำผลงานได้น่าประทับใจแล้วแต่ทว่าโลกของเราครับแม่งเต็มไปด้วยคนใจร้ายเป็นสังคมแห่งการทับถมซึ่งกระจอกมากครับเพราะมันใช้แค่เพียงปลายนิ้วมาฆ่าคนเพราะว่าหลังจากซาก้ายิงไม่เข้าก็กลายเป็นเรื่องที่รองรับอารมณ์ของพวก toxic บนโลกโซเชียลทั้งโลกซาก้านะครับผมโดนโจมตีด้วยการเหยียดผิวดูถูกเชื้อชาติซึ่งส่วนใหญ่มาจากกลุ่มคนทรีไลออนพันธุ์แท้หรือผู้ดีอังกฤษบ้านมันนั่นแหละซึ่งซาก้าก็เป็นเหยื่อทางอารมณ์ด้วยการถูกคุกคามรุนแรงถึงขั้นขู่ทำร้ายครอบครัวและมันก็หนักถึงขั้นที่ว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ นะครับจะออกประกาศเอาผิดทางกฎหมายกับคนที่เขียนกฎหมายด่าเขาแค่ความผิดหวังจากการยิงจุดโทษไม่เข้าในเกมระดับชาติมันก็บอบช้ำหัวใจมากพอแล้วนี่เขายังต้องมาเจอคำพูดจากแฟนบอลที่เขาทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อทำความสำเร็จให้อีกบางทีการเงียบของเขาไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ตอบโต้แต่เขาเลือกที่จะเงียบเพื่อหลบเลียแผลใจและในช่วงเวลานี้แหละครับผมจะรู้เลยว่าใครเป็นคนสำคัญใครที่รักจริงซาก้าเองก็ไม่ต้องไปหาที่ไหน เพราะพี่ๆในทีมจะปลอบประโลมหัวใจได้เป็นอย่างดีซึ่งจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับเป็นพี่ใหญ่ที่เข้าใจดีว่าความรู้สึกที่ถูกผู้คนด่าทอคุกคามมันเป็นอย่างไรเพราะมองย้อนกลับไปในวันที่เฮนโดมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับเขาถูกด่าไม่เว้นวันว่าไม่ดีกับการเล่นในหงแดงและก็เกือบถูกขายไปอยู่กับฟูลแลมอยู่แล้วยิ่งตอนก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันหงแดงแทนที่สตีเวนเจอราร์ดนะครับก็ยิ่งโดนวิจารณ์ว่ามึงเป็นใครมาจากไหนสุดท้ายนะครับเฮนโดเขาพิสูจน์ตัวเองด้วยการพาลิเวอร์พูลชูถ้วยแชมป์มาครองดังนั้นกว่าคุณจะโตมาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างคุณก็ต้องผ่านประสบการณ์อันเจ็บปวดเหล่านี้มาก่อนการยิงจุดโทษไม่เข้าไม่ใช่จุดจบของชีวิตเพราะในอีกแง่ความรู้สึกก็มีคนให้กำลังใจซาก้าอยู่ไม่น้อยหลายๆครั้งครับโลกใบนี้มันก็แค่โหดร้ายสำหรับใครบางคนคนข้างๆจึงสำคัญนี่คือเรื่องจริงนับต่อจากนี้นะครับเวลาจะเดินอยู่ข้างๆช้าๆเมื่อซาก้าแข็งแกร่งเขาจะกลับมาเป็นคนเดิมสิ่งที่ผิดพลาดมันจะเป็นประสบการณ์ให้ตัวน้องได้เรียนรู้ได้แก้ไขเพื่อไม่ให้มันเกิดซ้ำอีกเวลาสำหรับซาก้ายังมีอีกเยอะจงฝึกฝนเดินหน้าและทิ้งความผิดพลาดไว้ข้างหลังตรงไหนมีกำลังใจให้ไปอยู่ตรงนั้นซึ่งตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจอีกแรงแก่น้องบูกาโยซาก้าหนุ่มวัยสิบเก้าปีที่โคตรกล้าหาญเกินใครและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ